มาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องการนั่งสมาธิในวิปัสสนากรรมฐาน มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมีเป็นข้อคิดสกิดใจงดเว้นจากการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ การนั่งสมาธิในวิปัสสนากรรมฐาน วิธีการนั่งสมาธินั้นจะนั่งท่าไหนก็ได้ที่ตนรู้สึกว่าตัวเองถนัดที่สุด แต่ท่านั่งที่มั่นคงและเหมาะที่สุด ก็คือท่านั่งขัดสมาธิใช้ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวตรงปล่อยทุกสัดส่วนของร่างกายให้สบายเป็นธรรมชาติที่สุดไม่เกร็งในส่วนใดส่วนหนึ่ง เมื่อนั่งเรียบร้อยแล้วให้เอาสติมาจับอยู่ที่ท้อง เวลาหายใจเข้าท้องพองให้ภาวนาว่าพองหนอ เมื่อขณะหายใจออกท้องยุบให้ภาวนาว่ายุบหนอ ที่สำคัญขณะที่พองหรือยุบนั้นสติต้องอยู่กับอาการนั้นเท่านั้น ข้อสำคัญในการทำวิปัสสนากรรมฐานนั้นในขณะที่นั่งสมาธิหรือเดินจงกรมก็ตาม เมื่อมีเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเช่นเจ็บปวดเมื่อยคันเป็นต้น ให้ปล่อยอารมณ์พองยุบแล้วเอาสติไปกำหนดที่เจ็บปวดเมื่อยเป็นต้นนั้น พร้อมกับภาวนาว่าเจ็บหนอเจ็บหนอ หรือว่าปวดหนอปวดหนอ สุดแท้แต่เวทนาอย่างใดจะเกิดขึ้น เมื่อเวทนาหายแล้วให้เอาสติไปกำหนดที่ท้องภาวนาว่าพองหนอยุบหนอต่อไป เมื่อมีความคิดอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ให้ปล่อยพองยุบแล้วเอาสติกำหนดที่ความคิดพร้อมภาวนาว่าคิดหนอคิดหนอจนกว่าความคิด จะหยุดแล้วจึงกำหนดพองหนอยุบหนอต่อไป แม้ดีใจเสียใจก็กำหนดในทำนองเดียวกัน เมื่อเสียงเกิดขึ้นซึ่งเป็นอารมณ์กระทบที่แปลกโดดเด่น กว่าอารมณ์อื่นให้กำหนดที่โสตประสาทพร้อมภาวนาว่าได้ยินหนอได้ยินหนอ จนกว่าเสียงจะดับหรือถ้าไม่ดับก็กำหนดไปเรื่อยจนกว่าอารมณ์ใหม่จะเข้าแทรก เช่นความคิดหรือเวทนาก็ให้กำหนดอารมณ์ต่อไป แต่ก็ไม่ลืมที่จะกำหนดอารมณ์ ภาวนาหลักคือ พองหนอยุบหนอ ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สั่งและพัตเตปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีความร่มเย็นงอกงามไพบูลย์ในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาของท่านเทอญ ขอเจริญพร